สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Steel Super Game นะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมที่เกม Block City Wars นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการยิงกระบาลนะครับเพื่อยึดฐานศัตรูกันนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในทีมสีฟ้านะครับตอนนี้คะแนนนำโด่งมากเลยนะครับ สิบเก้าต่อศูนย์ เดี๋ยวเราจะไปยึดฐานสีแดงกันนะครับผมอันนี้เป็นฐานของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการยึดฐานสีแดงนะครับผมตอนนี้เพื่อนของเรานะครับตามแมปข้างบนนะครับผมตอนนี้เพื่อนกำลังไล่ล่าสีแดงอยู่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะแอบซุ่มนะครับผมตอนนี้เรามีปืนหลากหลายเลยนะเกมนี้บอกเลยนะครับว่าภาพสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนได้กำจัดสีแดงไปอีกแล้วนะครับผม คะแนนนำโด่งมากเลยนะครับตอนนี้ เกม Block City Wars นะครับภาพสวยมากเลยนะครับอ่านี่ฮะ สวยสดใสมากๆเลยนะครับผม นี่ฮะยืนเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมอ้าวทิพหายแล้วครับ โดนลูกระเบิดครับ ไม่รู้ใครโยนลูกระเบิดใส่ครับผมถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนครับเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเดินตามเพื่อนไปนะครับเออเจอแล้วเจอแล้วตามแผนที่นะตามแมปนะตามแมป มาแล้วมาแล้วมาแล้วชิบหายชิบหายแล้วมันขับรถผมโอ้ยแม่งขับรถชนเลยอะ ไม่เป็นไรครับเกิดใหม่ครับ เดี๋ยวลูกระเบิดก็หมดครับเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นปืนนี้แล้วกัน นี่ครับเดี๋ยวส่องเดี๋ยวส่องแล้วเอ้าชนะเฉยเลยยัง ไม่ทันเล่นเลยชนะแล้ว อ่ะเดี๋ยวเล่นเกมหนึ่งครับเดี๋ยวเล่นเกมหนึ่งนะ กดเข้าเกมนะครับเดินไป ยังไม่ได้ไปยึดธงโชว์เลยนะ เอ๊ะใส่มันจะขับรถแน่ๆเลยเดี๋ยวผมจะเสกรถมาให้ดูนะ มาแล้วรถผมเห็นไหม นี่นะครับวิธีการเสกรถนะก็ไม่ยากเลยนะครับนี่ เดินเข้าไปนะครับนี่รถผมสีเขียวไงสวยไหม โอเคครับเดี๋ยวเดินขึ้นรถกันเลยนะครับอันดับแรกต้องกระโดดขึ้นไปอย่างนี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่รถแวบ สตาร์ทรถกันแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวขับรถไปก่อนเลยนะเหยียบคันเร่งทางขวานะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปหาสีแดงก่อน ถ้าเราเจอศัตรูนี่เราสามารถที่จะขับรถชนได้เลยนะ นี่นี่ ตามตามตามเห็นไหม มานี่นี่ตามตาม ไปอยู่นู่นละไปอยู่นู่นละ มันหนีไปไหนวะ เดี๋ยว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  เฮ้ยแม่งลงทะเลครับผม เดี๋ยวจอดรถไว้นี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง หืมยิงแม่งเลยครับผมยิงแม่งเลยครับผม เดี๋ยวไปเก็บลูกกระสุนก่อน นั่นไงมีตีลังเอากระสุนไม่หมดอีกวะเนี่ย กระสุนยังเต็มอยู่นะเนี่ยโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับ อยู่ทะเลครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง หืมหืมหืม สองสองสอง สองสอง ปังปั๊มปั๊ม ปั๊ม ไม่โดนว่ะแม่งเดินโคตรเร็วเลย มันจะขับรถลงทะเลแล้วมันจะขับรถลงทะเลแล้ว ลงทะเลแน่เลยว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปหาที่ทะเลนะทุกคน นั่นไงมีตีลังกาด้วยนะเท่ไหม เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงแม่งคนบ้าเลยขับรถลงน้ำ ยิงแม่งไส้แตกเลยครับทุกคน เฮ้ยคนบ้าเลยขับรถลงน้ำเขาเนี่ย <laughs> แม่งมาแล้วทุกคน หนีเหรอหนีเหรอ หนีเหรอหนีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำเป็นหนีใช่ไหม เฮ้ยมีสีเหลืองมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขับรถขึ้นถนนแล้ว มาแน่มาแน่ส่องก่อนส่องเลย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เอาอยู่ไหนวะ เอา ใส่ต้อง เดี๋ยวลงไปก่อน กลับไปที่รถก่อน อืมอืมอืมอยู่ อยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยอยู่ข้างหลังแล้วนี่ เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ อ่าไกลแล้ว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  ขับรถหนีว่ะ นี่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 ไงโอ้ลูกกระสุนหมดอีก นี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ อยู่แถวนี้นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นยังเห็นยัง โอ้ย ชิบหาย ถอยหลังมาตกเลยอะ หนีก่อนหนีก่อน เอา อะไรวะชนะเฉย อีกทีอีกที อยู่ไหนนะไอ้นี่หายากซะด้วย ตอนนี้เราเริ่มเกมกันใหม่แล้วนะครับ นี่ไปยึดธงกันเลย อันนี้ยังไม่มียังไม่มีใครยึดนะ เนี่ยสีเทาๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปยึดเลยครับให้กลายเป็นของเราก่อน นี่เราเข้าไปยึดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีฟ้าของเรานะครับแต่ศัตรูมันมาแล้วศัตรูมันมาแล้ว นี่นะ มาเหรอมาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มันขับรถหนีไปละ เฮ้ยมันย้อนกลับมาเว้ย เฮ้ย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  ยิงแม่งเลยครับยิงแม่งเลยครับ ยิงแม่งเลยครับนี่เดี๋ยวอยู่หลังต้นไม้เนี่ย ไหนวะนี่ไง แต่เปิดลูกซองครับอยู่ใกล้แบบนี้ต้องเจอเปิดลูกซอง ชิบหายกระสุนหมด โอ้โหโอ้โหโอ้โห เชี่ยเร็วเร็ว เร็วเข้าชิบหาย เย้ชนะว่ะเฮ้ย แม่งมีคนมียิงจากข้างหลังครับ หนีก่อนครับ โอ้โหแม่งยิงจากข้างหลังอะเดี๋ยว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  เฮ้ยตอนนี้เหมือนถูกลม เพื่อนไปไหนหมดไม่รู้อะ นี่นี่ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ กระสุนก็เหลือน้อยแล้วด้วย แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดครับเนี่ย โอ้ยได้รับภารกิจเดี๋ยวตอนนี้เรายึด เรายึดฐานตรงธง B ได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงฐาน ฐาน A นะครับอีกเจ็ดสิบเมตรข้างหน้านี้ เดี๋ยวเราจะไปชักธงสีฟ้าขึ้นกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้ามาแล้วนะครับผม ไม่มีใครไม่มีใครตอนนี้ต้องรีบหน่อย อ่าตอนนี้เราชักธงขึ้นไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องกลายเป็นพื้นที่ของเรากลายเป็นพื้นที่สีฟ้าแล้ว โอเค เดี๋ยวเดินต่อครับตอนนี้ อยู่ตรงไหนกันครับเนี่ย โอ้โห ยังมีอีกสองร้อยกว่าเมตรครับที่เราต้องเดินไปหาธง C นะครับ เพื่อทำการยึดฐาน C นั่นเอง เดี๋ยวเดินเข้าไปก่อนนะครับ เดินไปเรื่อยๆเลย นี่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  เดินมาเดินมานี่นี่ เห็นสีแดงๆไหมในแมปอะนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงก่อนเลย ไปเก็บไปเก็บเฮ้ย เรียกรถดีกว่าวะนี่เท่ปะ โดดขึ้นรถช่วงแล้วเราก็ มุดลงไปในรถครับ เฮ้ยนี่ไง มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยว เดี๋ยวพารถชน รถชนตูดรถชนตูด เลี้ยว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  ตายซะเถอะ ชนไม่ทันอ่ะ ไหนแล้วอ่ะ โอ้มันหนีไปแล้วอ่ะ ตามตามตามอ๋อ โอ้ ขับรถไม่เป็นนะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ตาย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  ลงดีกว่า เดินดีกว่าครับ อ้าวชนะอีกแล้วครับทุกคนอ้าวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับไปเจอคลิปหน้าครับ